เดินเรียงกันไปนะครับเตรียมตัววัดความดัน วัดความดันเข้าหาหมอนะครับ แล้วก็คุณแม่ก็เพิ่งออกมาจากห้องนวดครับผม เป็นกระดูกทับเส้นที่เอวนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องหัวเข่านะครับแล้วก็ดึงหลังขึ้นที่บ่าไหล่นะครับ แล้วก็กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ ที่หนักๆก็คือกระดูกทับเส้นนะครับที่เอวนะครับ กระดูกทับเส้นที่เอว ก็เพิ่งออกมาเมื่อกี้นะครับ เพิ่งออกมาเมื่อกี้นี้นะครับผม ก็หนักเอาการนะครับแล้วก็อายุก็เยอะแล้วนะครับ คุณหมอก็จะค่อยๆทำนะครับก็อันดับแรกก็จะ เคลียร์เส้นก่อนนะครับ จะเคลียร์เส้นก่อนเอา เส้นที่โดนทับ นะครับออกก่อนแล้วก็เรื่องหัวเข่านะครับ แล้วก็อาการตึงนะครับอาการตึงดึงดังค่อยว่ากันนะครับจะทำให้คุณแม่เนี่ย หายเจ็บก่อนนะครับวันนี้ ยังไม่มีการรักษานะครับ ยังไม่มีการรักษาแค่หาสาเหตุว่าเป็นอะไรนะครับ อ่าซึ่งคุณแม่ก็รับทราบไปแล้วนะครับว่าตัวเองเป็นอะไรบ้างนะครับต้องรักษายังไงนะครับ ก็ต้องเป็นไปตามกลไกของคุณหมอนะครับผม อาการนี้ก็ เอาอยู่ครับคงจะรักษา ไม่เกิน หนึ่งอาทิตย์นะครับ ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ อ่าพี่ๆทีมงานก็จะบอกวิธีการควบคุมอาหารนะครับ ก็จะบอกวิธีการควบคุมอาหารวิธีการปฏิบัติตัววิธีการประคบน้ำแข็งนะครับ นี่นะครับ เราทำกันแบบนี้ครับกับทุกคนทุกเคสครับ กับทุกคนทุกเคส ซึ่งวันนี้ผู้ป่วยในก็จะ มีการรักษา อีกหลายท่านนะครับ เพราะว่าทางร้านเราก็จะหยุดวันที่ ยี่สิบแปดนะครับ ยี่สิบแปดจนถึงวันที่ห้านะครับ ก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ เพราะว่า คุณแม่ไม่ได้พักอยู่กับเรานะครับ บอกวิธีการประคบน้ำแข็งยังไง ควบคุมอาหารยังไง อันไหนที่กินได้อันไหนที่ไม่สามารถกินได้นะครับ แล้วก็ห้าม อีกหลายๆอย่างนะครับมาช่วงนี้ครับ ห้าม นั่งรถนะครับนั่งรถมอเตอร์ไซค์ ช่วงนี้ต้อง ช่วงนี้เอาจริงๆนะครับ เป็นช่วงที่ ต้อง save ตัวเองนะครับ อ่า เพราะว่าการเข้าห้องเข้าห้องนวดวันแรก ไม่ใช่ว่าไม่มีการรักษาเลยนะครับก็จะมีเป็นบางบางจุดนะครับ คือคุณหมอได้เริ่มเริ่มแล้วนะครับเริ่มเรียงเส้นเริ่มเรียงเส้นเรียงอะไรไว้แล้วนะครับ จะเข้าสู่โหมดการรักษาคุณหมอก็จะเตรียมเคลียร์เส้นเป็นบางส่วน อ่าก็จะบอกให้ผู้ป่วยนี้ระวังตัว ระวังตัวนะครับ ระวังตัวเอาไว้นะครับผม ห้ามทำงานนะครับห้ามทำงานหนัก เพราะว่าท่านได้เรียงไว้แล้วนะครับ เตรียมตัวที่จะ เข้าห้องพรุ่งนี้ต่อนะครับ ถึงได้ห้ามไว้นะครับ จนกว่า อาการจะหาย อาการที่เป็นอยู่ทุกอย่างจะหาย อ้าวเป็นยังไงคุณแม่ผ่านไหม ความดันผ่านไหม โอ้ร้อยสี่สิบ
บัดมือนั่นวัดได้ไปสามสิบสอง
อ๋อความดันร้อยสี่สิบ นี่นะครับ เราไม่ใช่ว่ารักษากัน เจอกันครั้งเดียวแล้วก็ตัวใครตัวมันไม่ใช่นะครับ อย่างหลายๆท่านที่นอนอยู่นี่ครับ หนึ่งสองสามแถวนี้นะครับสามท่าน อ่า อยู่กันเกือบ ครึ่งเดือนแล้วนะครับ เนี่ยที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ย นอนรักษาตัวอยู่ที่นี่เลยนะครับ เป็นเคสที่หนักเอาการนะครับ ต้องอยู่ที่นี่ครับอยู่ใน การดูแลของคุณหมอนะครับ นี่ คุณแม่นี่ก็ พรุ่งนี้นะครับเข้าสู่โหมดการรักษาแบบเต็มตัว เป็นไงพ่อ
ร้อยยี่สิบเก้า
โอ้ยได้ได้ได้
กาแฟดัน
กำลังดี
ผมนัดบ่
กำลังดีกำลังดีได้อยู่หรอก
ความดันขึ้นที่ผมกินกาแฟแต่เช้า
ไม่บอก
ได้อยู่ละยิบเก้า
ผมรับอยู่บอก ผมไปไม่
อ๋อยังบ่ได้เรียกเดี๋ยวมันก็เรียกดอก
นี่
ตามขั้นตอนเนาะ
หาไปแต่เช้า
ก็ได้ทราบกันไปนะครับอาการของคุณแม่นะครับผม ทราบกันไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ เหนื่อยครับถูกคุณหมอเอาแรงไปหมดนะครับ
วัดวันความดันปกติอยู่อย่างเนาะ
นอนพักผ่อน ประคบน้ำแข็งสี่สิบห้านาทีนะครับ
เบาหวาน
ประคบน้ำแข็งสี่สิบห้านาที
ความดัน
พรุ่งนี้ก็จะมาเจอกันใหม่นะครับ พรุ่งนี้ก็จะมาเจอกันใหม่เข้าสู่โหมดการรักษาเต็มตัวนะครับ
ก็ให้กินนี่ที่
ครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับผม
ให้กินกาแฟนี่บ่
ร้านนวดเพื่อสุขภาพนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สามสาม
แรกเลยเนี่ยผมเพิ่งเกิดเนี่ยเนี่ย
หกเจ็ด หกหนึ่ง นะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
โฆษณานะ
นี่สถานที่พักก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
หลายคนกาแฟก็จะชื่อ
ไม่รู้จะกินไหนที
สถานที่พัก
แล้วชื่อแบบใดนี่ดี
ของคนป่วยก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่เตียงใครเตียงมันมีห้องแอร์นะครับ
งงหมดเลย จัดเบาหวานเดียวไอ้แดง
แล้วก็ มีกับข้าวให้สามมื้อนะครับ มีคนดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผม
หายปีหวาน เออรถรถมามันก็ดีเบาหวาน
มีคนดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมง
มันลดก่อน
เสื้อผ้ามีคนซักให้ครับที่นอน มีคนจัดให้ดูแลให้ตลอดครับ
เออเออเออได้
มีหน้าที่ นอนรักษาตัวอย่างเดียวครับผม ท่านที่สนใจนะครับกำลังมองหา โรคกระดูกทับเส้นนะครับกำลังมองหาที่รักษาอยู่นะครับ ขอแนะนำที่นี่เลยครับร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศครับผม เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่ง นะครับผม โทรมาได้เลยครับปรึกษาอาการกับคุณหมอโดยตรงครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ